เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลาย และ FC ทุกท่านที่ติดตามผมมาตลอดด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับ และผมจะมาสุ่มสกิน EVO ของลูกซอง M1014 ว่าจะหมดไปกี่เพชร และจะได้อย่างใจหวังไว้หรือไม่นะครับ ก็มาชมกันครับ สกิน EVO ที่ผมอยากได้นั้นคือสกินสีแดงนะครับ ก็ทั้งหมดมันใช้โทเค็นอยู่ 110 โทเค็นนะครับ ข้อดีของสกินสีแดง เพราะว่าสเต็ปมันคืออัตราการยิงบวก 2 นะครับ และรีโหลด 1 ก็เท่ากับว่ายิงไว 2 นะครับ ลั่น 2 แล้วก็ซัดแม็กเร็ว 1 ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับ FC หรือท่านผู้ชมทั้งหลาย ก็น่าจะมีกันไว้แล้วล่ะนะ เพราะว่าอย่างเราไม่ค่อยใช้สายเติมไง ใช้ฟรี <laughs> เอาละครับ ก็สุ่มกันไปเรื่อยๆ นะครับ ออกเยอะได้เยอะได้น้อย ก็แล้วแต่ช่วง แล้วแต่จังหวะนะครับ อ๋อ ก็ได้เยอะนะครับ ก็ได้มา ถือว่าออกง่ายอยู่นะครับ ผมใช้ 5 ครั้งนะครับ ต่อ 79 เพชร ก็ถือว่าออกเยอะอยู่ ออกไวอยู่ หรือ FC ทุกๆ ท่าน ท่านผู้ชมทั้งหลาย ออกไวหรือว่าหมดเท่าผมไหม อะไรยังไง ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็ยังเหลืออีกนิดนะครับ ตอนนี้ 103 ทั้งหมดมันใช้ 110 ก็ลุ้นอีกทีนึง ว่าจะได้หรือเปล่า โอเค 2 ได้มาแล้ว 2 เอาละครับ ผมจะข้ามไปหน้านี้นะครับ รอไปดูกันตอนช่วงผมจะสุ่มจะซื้อแล้วนะครับ เอาละครับ ทีนี้กะว่าน่าจะพอดีแล้วล่ะครับ 110 เป๊ะเลยครับ ไม่เหลือ ไม่เกิน ไม่ลบ พอดีเป๊ะเลยครับ ที่ผมอยากได้ 110 ก็สำหรับท่านผู้ชม FC ทั้งหลายที่อยากได้สกินตัวนี้ก็ไปเลือกเอาได้ตามไอ้งบเรานะครับ <laughs> หน้าตาก็สวยดีนะครับ เห็นสตรีมเมอร์หลายๆ คนใช้นานแล้วล่ะ เพราะว่ามันกลับมาอีกรอบหนึ่งของสกินลูกซอง M1014 Evo นะครับ ก็ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปซื้อเลยนะครับ กดเลย รอแป๊บ หาตัวอื่นก่อน ตอนกดมันจะสุดยอดไปเลย มันจะขึ้นมาแบบนี้ไหม เราดูกัน ไม่มีเลยนะ เนี่ย มันแบบไม่มีน่าตื่นเต้นเลยนะ <laughs> นี่ก็ดี ได้มาแล้ว ก็ดีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอเค มันขึ้นว่าผมซื้อเรียบร้อยแล้ว แหม ได้จับเหมือนเขาคนอื่นบ้างแล้วนะครับ ก็สรุปคือ ก็จะสุ่มโทเค็นเพื่อที่จะมาซื้อซอง M1014 สกิน Evo นี่ก็ต้องเตรียมเพชรไว้ประมาณ 2,000 เพชรเสร็จๆ นะครับ ก็สำหรับใครที่จะมาสุ่มก็ประมาณนั้นนะครับ เติมไว้สัก 2,000 เพชร ก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้าง หมดเยอะหรือหมดน้อยกว่ากันนะครับ มันอยู่ที่ช่วงที่จังหวะนะครับ <laughs> สำหรับผมก็หมดไป 2,000 กว่าเพชรนะครับ ก็อย่าลืมไปสุ่มกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่หมดเยอะหมดน้อยอะไรยังไง คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายแล้วขอขอบคุณที่เข้ามารับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจนะครับ